สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ เราจะมาส่องคนรักเก่าค่ะส่องคนรักเก่า How are you เราจะมาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว ว่าเขาสบายดีไหม เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า เป็นการส่องแบบสนุกๆแล้วกัน ไปกันที่ <coughs> ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาดูสถานะ สถานการณ์ความรักใน energy หลักของคุณก่อนนะจ๊ะว่ามันเป็นอย่างไร นะ ความรัก คุณมีความหลังครั้งเก่าที่ยาวนานค่ะ เป็นความรักที่เรามีความผูกพัน เรามีความผูกพันกันหนักมาก เออ เรามีความสุขร่วมกันมาอ่ะเดี๋ยวดูเขาก่อน แต่ตอนนี้ทำไมมันเป็นความทุกข์อ่ะคุณคิดถึงเขาเหรอ คนเก่าๆใช่ไหมคนนี้เป็นคนเก่าที่กลับมาไม่ไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนเก่า ที่เขาเทคุณหรือคุณเทเขาไม่รู้อ่ะเสียใจ อ่ะโอเค ความรักของคนนี้เป็นคนเก่าๆค่ะบางคนเป็นคนเก่าที่เคยร่วมเรียนเคียงหมอนหรืออยู่กันมายาวนานแต่ว่าเกิดความสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้นไปก่อนแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสะบั้นไปอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย อารมณ์ประมาณว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องมีน้ำอดน้ำทนการปรับตัวการการอยู่ในสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ชอบสถานการณ์นี้นะ ก็ไม่แฮปปี้กับมันแต่คุณอยากมีเขาไว้ คุณพยายามที่จะปรับตัวคุณเองปรับความเข้าใจปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้อย่างมาก บางครั้งก็ดูเหมือนอ่อนแรงบางครั้งก็ดูเหมือน จะมีพลังในการที่จะอดทนรอ มันมีอารมณ์ของคนที่ทั้งทั้งอยากอยู่และทั้งไม่อยากอยู่ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อารมณ์มันเหมือนมีความสุข กับความทุกข์ที่พอๆกันเลย ตัวเขาเองเป็นความสัมพันธ์ที่รู้ทั้งรู้ว่า รักครั้งนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า แอบรักแอบชอบหรือเขามีความลับอะไรต่อคุณไหม เรามองถึงความสัมพันธ์ที่การกลับมาครั้งนี้ มันมองไม่เห็นทิศทางในความสัมพันธ์เลย ต่อให้จะปรับตัว ต่อให้จะจะพยายามแค่ไหนก็ตามมันมีความเสียใจมีความทุกข์ อยู่ตรงนี้ มีความเสียใจ มันเหมือนตอนนี้กลับมาครั้งเนี้ยแล้วก็กลับไปอีกแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของคนที่ เคยอิน กับเรื่องราวเก่าๆ ตอนตอนความหลังครั้งเก่าก่อนเลิกกันมันเป็นความรู้สึกที่ดีนั่นแหละ แต่มันมีเหตุผล อืม ของความสัมพันธ์ มีใครบางคนในที่นี้แอบทำอะไรลับหลังค่ะ อาจจะเป็นเขาที่แทงข้างหลังคุณก็ได้ เออ แล้วความสัมพันธ์มันทำไมเลิกกันล่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเลิกกัน เพราะเขามีตัวเลือกเหรอ เพราะเขาอยากประสบความสำเร็จเหรอ เพราะเขาอยากจะไปเหรอ ทำไมเลิกกันเหรอ ความสัมพันธ์ที่เรายังรักกันอยู่ แต่ทำไมเราเลิกกัน มองถึงความสัมพันธ์ที่เขามองถึงอนาคตในภายภาคหน้า การอยู่ตรงนี้มันไม่มีอนาคตหรือเปล่า การอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่สร้างอนาคตสร้างความก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือไม่สร้างอะไรเลยอะ แปลกๆ เขาน่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าไหม เขาเลยเลือกเดิน เขาเลยละทิ้งความรักความสัมพันธ์เลือกเดินความ ความสุขสบาย ความก้าวหน้า ความฝัน เขาเลือก เขาเลือกไปตามความฝันของเขา โอเคไหม เขาฝันสิ่งใดไว้ เขาเลือกเดินไปสิ่งนั้น เออ เออ มันมองถึงความสัมพันธ์ที่เราสองคนอาจจะมีความฝันที่ต่างกัน เขาฝันอย่างหนึ่ง เราฝันอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นความรู้สึกของความฝันที่ ที่มันดูแล้ว มันมีความรักที่เป็นพื้นฐาน แต่มันมีความฝันที่ต่างกันค่ะ เช่นอาชีพการงาน ความสุขสบาย ความฝันที่จะไปให้ถึงการก้าวหน้า หรือการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วไลฟ์สไตล์เราต่างกัน มันอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ ที่ต่างกัน มีคนเอาแต่ใจในที่นี้ เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหว นะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ ไฟเมษสิงห์ธนู ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ไปส่องเขาดูซิว่าชีวิตเขาช่วงนี้เป็นยังไง ชีวิตเขาช่วงนี้เป็นยังไง ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไง ชีวิตเขา โอ้ ไม่ราบรื่น ไม่ราบเรียบ ค่อนข้างจะมีความรู้สึกในอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ มีความกดดันทางอารมณ์ทางความรู้สึก มีความต้องการที่ไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ อารมณ์สวิงสวายค่ะ ชีวิตรัก เหมือนเรือล่ม จะปล่อยก็ไม่ได้ จะวางก็ไม่ได้ จะอยู่ก็ไม่ได้ อยู่ตรงไหนเขาไม่มีความสุขเลยตอนนี้ เขารู้สึกถึงแรงกดดันในความรักความสัมพันธ์ที่ก้าวเข้าไปในบทบาทหนึ่ง ส่วนตัวเขาเองพยายามจะปล่อยพยายามจะวางบางสิ่งบางอย่างออกไป แต่มันปล่อยไม่ได้ มันวางไม่ได้ มันมีความทุกข์กายทุกข์ใจอยู่ตรงนี้ค่ะ นะ เหมือน เหมือนเขาถูกแรงกดดัน มหาศาล จากใครคนหนึ่ง ที่มันทำให้เขารู้สึก ไม่เป็นสุขใจสักเท่าไหร่ อืม ใครบางคนต้องการความมั่นคงการแต่งงานอาจจะเป็นตัวคุณเองที่ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มองถึงการอยู่ร่วมกันการแต่งงานครอบครัวก็ได้ซึ่งเขาอาจจะให้ตรงสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้ มันเป็นรักซ้อน มันเป็นรักซ้อนเขาน่าจะมีตัวจริงอยู่แล้ว และตัวเขาเองก็มองถึง เอางี้คนที่เขารักคุณอาจจะเป็นคนที่เขารักนะคนที่เขารักเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วย คือคุณเป็นคนที่เขารักทำให้เขามีความสุข แต่คุณไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสำเร็จหรือเปล่า อีกคนหนึ่งให้ความสำเร็จแต่ไม่ได้มีความสุขหรือเปล่าประมาณนั้นโอเคไหม อ่ะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงไหมบางคนเขาเขากำลังไปศึกษา เขากำลังไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเขาเริ่มต้นกับงานใหม่ๆ คิดถึงไหมก็คิดถึงแหละ มีความคิดถึงอยู่ค่ะใช่มีความคิดถึงหรือตอนนี้เขาอาจจะคุณกับเขาอาจจะห่างไกลกัน ใช่มันเป็นความห่างไกลกันไปออกไปทุกทีทุกที อืม คิดถึงค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป มีปัญหา มันใจของคุณสองคนนะเรารักกันค่ะจริงๆมันเป็นความรักแต่ความรักอย่างเดียวมันองค์มันมันมันความสัมพันธ์ที่มันมีองค์ประกอบหลายๆส่วน เพราะฉะนั้นถ้าความรักอย่างเดียวไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์นี้ได้ ไม่สามารถยิวใจอีกฝ่ายได้ไม่สามารถที่จะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจได้อืม เขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้คะเขาต้องการอะไรจากคุณคะ เขาอยากให้คุณอดทน เขาอยากให้คุณอดทน เขาอยากให้คุณเข้าใจ เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนที่เคยเป็นใช่เขาอยากให้คุณเข้าใจเขาอยากให้คุณอดทนเขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้นั่นแหละ เขาไม่ได้อยากได้รับความกดดันหรือการที่อะไรอะเขาเรียกว่าบางคนอาจจะเป็นคนขี้ประชดประชันชอบพูดจา ชอบพูดจาให้อีกฝ่ายที่กดดันอีกฝ่ายทำให้รู้สึกไม่สบายใจประมาณนั้นอืม สิ่งที่เขาอยากได้จากคุณคือกำลังใจความอดทนการส่งเสริมการเป็นกำลังใจให้กันและกันนะประมาณนี้ คุณสองคนหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง ยัง หมดแล้วหรือยัง ยังไม่หมดค่ะ ยังมีบุญมีวาสนากันอยู่ตรงตรงกลางนะ อยู่ตรงกลาง ถ้าใครคนหนึ่งสามารถที่จะปรับตัว สามารถที่จะอดทนต่อความสัมพันธ์ต่อความรู้สึกนี้ได้ คุณกับเขาก็ยังมีโอกาสที่จะคอมมิตกันไปแบบยาวๆนะ แต่เดินเคียง เคียงคู่นะ ไม่ได้เดินเคียงข้าง เดินเคียงคู่ก็คือคู่แบบคู่ขนาน ส่วนคนที่เคียงข้างเขามีอยู่แล้วค่ะ อ่า เขารักคุณจริงไหม Lover ไพ่ของรักซ้อน ไพ่ของรักที่ไม่ได้เลือก ไพ่ของรักที่เลือกไม่ได้ ไพ่ของทางรักทางเลือก ไพ่ของพรหมลิขิต พรหมลิขิตนั้นทำให้คุณสองคนต้องกลับมารักกัน มาผูกพันกัน มาเจอกัน มามีความรู้สึกที่มันทุกข์ทรมานในใจต่อกัน แต่มันเลือกกันไม่ได้ ด้วยเหตุผลของเขา ด้วยเหตุผลของคุณ รักที่เลือกไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยเหตุผลของอะไรก็ตาม เลือกไม่ได้ค่ะ รักนี้เลือกไม่ได้ คุณไม่เลือกเขาหรือเขาไม่เลือกคุณก็ไม่รู้ อ่ะ เขาฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากให้คุณรอได้ไหม ใช่ เขาอยากให้คุณรอด้วยความรัก รอด้วยความอดทน เขาอยาก เขาฝากบอกได้ เขาอยากบอกคุณตรงๆว่า เขาเองอ่ะ มีภาระที่จะต้องทำ มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย เขาเหนื่อยกับภาระพวกนั้น ตอนที่เขาอยู่กับคุณ เขาอยากได้กำลังใจ อยากได้ความรัก อยากได้ความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน ไม่ใช่กลับมาหาคุณแล้วเขาก็เหนื่อยอีกครั้ง เป็นความกดดัน เป็นความเหนื่อยที่ไม่รู้จบ อืม ถ้าฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าเขารักคุณนะ เพียงแต่ความรักเนี้ยบางครั้งคุณก็บั่นทอนจิตใจ บั่นทอนความรู้สึก เขาอยากให้คุณรอ รอ การรอคอยเพื่ออนาคตข้างหน้า หรือการรอคอยเพื่อมุ่งหวังวันหนึ่งที่จะสำเร็จได้ วันหนึ่งเราอาจจะได้คอมเมนต์กัน วันนี้ยังไม่ได้เกิดเรื่องราวเหล่านั้น ในอนาคตมันอาจจะเกิดเรื่องราวเหล่านั้นก็ได้ อยากให้รอด้วยความอดทน โอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ